สิ่งนี้ในโลกนี้ เวลานี้นะ
ว่าว่าเรื่องอะไร
หนึ่ง ที่ปลูกอาหาร หนึ่งนะในโลกนี้ที่ปลูกอาหารสองหุ้นพลังงานทุกประเภทหรือหุ้นเกี่ยวกับอาหาร สามทองคำสี่บ้านรถบ้านที่ดิน บ้านกับที่ดินที่อยู่ในไทยนะต่อไปจะแพงถามว่าแพงเพราะอะไรเพราะว่าทั่วโลกมันไม่สงบเพราะไม่เขาไม่สงบเสร็จใช่ป่ะบ้านเมืองมันพังอ่ะพอบ้านเมืองพังเสร็จแล้วเนี่ย คนก็หนีเข้าในพื้นที่ที่มันสงบใช่ไหมพอมันหนีเข้าพื้นที่ที่สงบพื้นที่ประเทศไทยก็จะแพงขึ้น ถามว่าประเทศไทยนี้จะอาณาจักรจะกว้างขนาดไหนถ้าโดย ทัศนญาณที่ท่านพูดขึ้นมาก็คือว่าน่าจะอยู่ ใต้แม่น้ำถ้าถ้าจะเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นใต้แม่น้ำแยงซีเกียงถ้าได้นะถ้าถึงนะเพราะบอกว่าจะได้สิบสองปันนาได้ใต้แม่น้ำแยงซีเกียงแต่ก่อนหน้านั้นเราจะโดนแขกบุกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก่อนท่านบอกงี้ ท่านถามว่าพระเครื่องจะแพงเมื่อไหร่แขกบุกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พระเครื่องถึงจะเริ่มแพงขึ้นตอนนี้คนจะเริ่มเห็นเห็นเขาเรียกว่าเห็นบารมีของพระพระเครื่องตอนนั้นถ้าคนบอกว่าไม่ไอ้นู่นไม่มีจริงไอ้นี่ไม่มีจริงไอ้นั่นไม่มีจริงก็แปลว่าตัวเขาก็ไม่ได้ศึกษาไง เขาไม่ได้ศึกษาก็แปลว่าไม่รู้จริงมันก็เลยไม่เข้าใจทำไมพระเครื่องประเทศไทยถึงราคาหนึ่งร้อยล้านตอนอยู่ในประเทศไทยแต่ทำไมราคาตอนออกไปอยู่ที่จีนทำไมสี่ร้อยล้านก็เพราะคนไทยเนี่ยแหละ คนไทยรู้แล้วไม่รู้เรื่อง ไม่รู้อะไรเลยสมบัติชาติหายไปพระบานไทยเลยสิงคโปร์นะเอาหลวงพ่อพูน
สิงคโปร์มาเล
ขนเอา
จีน
คือหลวงพ่อพูนนะไผ่ล้อมทำเหรียญ
มีมีชาติไหนอีกไหมไต้หวันในเขาไม่เขาเอาไปไหม
ก็เอาไปไต้หวันก็มาเอาสมเด็จวัดระฆังไป สี่ร้อยล้านอ่ะไต้หวันซื้อขายกันแต่คนไทยเนี่ย โอ้โห อย่าพูดเลยคนไทยเนี่ยแหละตัวตัวคิดทำลายล้างพระเครื่องเองมันไม่มีพุทธคุณนะคนก็พูดอย่างเงี้ยนะ
มันไม่มีพุทธคุณ
อันนั้นเป็นการปรามาสแล้วผมก็เล่าให้ฟังอันเนี้ยผมจะเล่าว่า
มีนะมีพุทธคุณนะคะ
ตอนนั้นนะผมยังเด็กอยู่แล้วผมไปศึกษาว่าเออมันเกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอันนี้เป็นพระผงขมิ้นนะรู้สึกจะเป็นของหลวงปู่ชื้นวัดยานเสน
เออ เออ
เอ่อวัดยานเสนเนี่ยอยู่อยุธยา
มาโชว์ทางนี้บ้าง
เอ่ออย่างที่ให้ให้รู้ว่าวัดยานเสนจังหวัดอยุธยาในที่เนี้ยผมตอนนั้นน่ะผมก็ไม่เข้าใจ
มามาโชว์มามา
ว่า อืมอืม
เอามาดูทางนี้บ้าง
นี่ไงหลวงปู่ชื้นวัดยานเสนตอนนั้นผมก็ไม่รู้ว่ามันมีมีพระผงขมิ้นกับพระผงสมเด็จปางขุนพรหม ที่สร้างขึ้นมาเพื่อกันรังสีแต่ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเอ๊ะท่านสร้างไว้เพื่ออะไรเพราะว่าตอนนั้นผมเรียนแค่ม สี่ ม ห้าไงยังเด็กยังเล็กอยู่แล้วแต่ว่ามีสิ่งหนึ่ง
อืม
ถ้าของพวกนี้มีอยู่จริงก็แปลว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันหน้าเนี่ยเป็นทัศนญาณของพระอริยเจ้าที่รู้โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นน่ะไอ้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคนเราเนี่ยให้พิจารณาเอาเองว่าภัยเศรษฐกิจทุกวันเนี่ย
พระจะมาโกหกทำไม จริงไหม ใช่ไหมคะอาจารย์ท็อป
อืม เคยมีครั้งหนึ่งฤาษี